สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับครูตุ๊กนะคะในวิชาสุขศึกษานะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญและหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆสามารถอธิบายหน้าที่ ความสำคัญและก็หน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อได้เห็นความสำคัญของระบบกล้ามเนื้อแล้วก็สามารถระบุตำแหน่งและก็จำแนกประเภทของกล้ามเนื้อได้นะคะ นักเรียนคิดว่าระบบกล้ามเนื้อมีความสำคัญอย่างไรคะ ระบบกล้ามเนื้อนะคะมีความสำคัญทำให้ร่างกายของเราเกิดการเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ หน้าที่นะคะก็คือคงรูปร่างท่าทางของร่างกาย ยึดข้อต่อไว้ด้วยกันทำให้ร่างกายเกิดความเคลื่อนไหว รักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายแล้วก็ป้องกันอวัยวะบางส่วนจากภายนอกนะคะ นักเรียนคิดว่ากล้ามเนื้อแต่ละส่วนนะคะของร่างกายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะเอ๊ะเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะ อ่าเรามาดูประเภทก่อนนะคะประเภทมีทั้งหมดสามประเภทนะคะได้แก่กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ กล้ามเนื้อลายนะคะได้เป็นกล้ามเนื้อที่มีมากที่สุดในร่างกายช่วยในการเคลื่อนไหวและพยุงร่างกาย ทำงานภายใต้การควบคุมของสมองค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นลักษณะเส้นใยของกล้ามเนื้อลายนะคะก็จะอยู่ตามบริเวณแขนขาต่างๆนี่แหละค่ะ กล้ามเนื้อเรียบนะคะต่อไปนะคะพบได้ ใน อวัยวะภายในของร่างกายค่ะไม่ว่าจะเป็นตับไตไส้พุงอะไรประมาณนี้นะคะเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย ทำงานนอกเหนือจากการควบคุมของสมองค่ะเด็กๆคะอันนี้คือเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อเรียบนะคะ ต่อไปค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะเป็นกล้ามเนื้อที่พบในหัวใจเท่านั้น ทำให้เกิดการเต้นของหัวใจแล้วก็ทำงานนอกเหนือจากการควบคุมของสมองด้วยค่ะอันนี้อันนี้เป็นลักษณะเส้นใยของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะคุณตุ๊กจะยก ตัวอย่างภาพให้เห็นเลยว่าอันนี้เป็นกล้ามเนื้อประเภทไหนนะคะเด็กดูเองนะคะ ดูแล้วก็ศึกษาและจดจำนะคะ อ่าอันภาพแรกเป็นกล้ามเนื้อเรียบใช่ไหมคะที่เป็นอวัยวะภายในอันที่สองเป็นกล้ามเนื้อลายที่อยู่ใน ร่างกายส่วนต่างๆแม้กระทั่งตรงที่เป็นก้นเห็นไหมคะ สี่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ กล้ามเนื้อเรียบนะคะในอันที่ห้านะคะเป็น ต่อไปค่ะหกนะคะนี่ น่องเรานะคะกล้ามเนื้อลาย อันนี้คือสมองค่ะเป็นกล้ามเนื้อเรียบ อ่าอันนี้บริเวณหน้าของเรานะคะ เป็นกล้ามเนื้อลาย ตรงนี้เป็นหัวใจหัวใจนะคะก็เฉพาะอยู่ตรงหัวใจเลยมีแค่ส่วนเดียวเลย สุดท้ายก็คือเป็นมือนะคะ เป็นกล้ามเนื้อลายค่ะ อ่าวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนอธิบายข้อความที่กำหนดและนำข้อความนะคะ ชนิดของกล้ามเนื้อไปใส่ใต้ภาพให้ถูกต้อง นะคะ ตอนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆบอกความหมายนะคะว่าความสำคัญของกล้ามเนื้อนะคะ มีอะไร แล้วก็ข้อสองกล้ามเนื้อมีกี่ชนิด มีกี่ประเภทนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ข้อสามค่ะเป็นหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อ ตอนที่สองนะคะ ให้นำข้อความ ประเภทหรือชนิดนี้นะคะสาม ชนิดนี้นะคะ มาเติมเลยนะคะ มาเติม อยู่ทั้งหมด เจ็ดข้อนะคะ จะเติมให้ถูกต้องว่าแต่ละภาพเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อชนิดใดหรือประเภทใดนะคะคุณครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ